รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปไหนมา เห็นไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันเลย
คือว่าพอดีฉันไม่สบายน่ะ ฉันก็เลยไม่ได้มาโรงเรียน
อ๋อ วันนี้เธอไปซ้อมเปียโนไหม เรานัดกันนะตอนเย็นๆ
ไปสิ <laughs> ทีนี้ก็ไม่มีใครจับฉันได้แล้วล่ะว่าฉันคือนางผักบุ้ง ฉันเป็นร่างวนาตัวปลอมและทีนี้การประกวดการเล่นเปียโนของแกจะต้องตกเป็นของฉันเพียงผู้เดียว <laughs>
ดูแล้วล่ะว่านางไปไหนแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวผมไปตามหาเองก็ได้นะครับ
ค่ะ ฉันว่านางอนนา
คือผู้ชายที่นางนามันชอบมันหรอ หืมหล่อเชียว <laughs> แกไม่อยู่แล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้มันก็ต้องเป็นของฉันคนเดียว
ตำรวจช่วยตามหาให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตามหาให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
คุณตำรวจช่วยตามหาให้เจอนะคะ เพราะอีฉันเป็นห่วงลูกสาวของฉันมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าแกจะโดนลักพาตัวไปหรือเปล่า คุณตำรวจต้องตามหาลูกอีฉันให้เจอนะคะ
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามหาลูกสาวของคุณอย่างเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวถ้าเจอเบาะแสยังไงเดี๋ยวทางตำรวจจะโทรไปบอกล่วงหน้านะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณตำรวจ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้ว เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะหาลูกของคุณให้อย่างเต็มที่เลยครับ
ค่ะ ดิฉันฝากด้วยนะคะ คุณตำรวจ ขอให้คุณตำรวจตามหาลูกฉันให้เจอนะคะ ฉันเป็นห่วงมากเลยอะค่ะ
ครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามหาลูกของคุณให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเบาะแสอะไรตามที่บอกไว้ ผมจะแจ้งไปล่วงหน้าเลยนะครับ ผมจะโทรไปบอกล่วงหน้าเลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ
ครับ
ไม่รู้ว่าป่านนี้อนนาจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอให้ ปลอดภัยแล้ว แจ้งความเสร็จแล้วรีบกลับบ้านดีกว่า เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
อ้าวคุณอันนา คุณมาจากไหนเนี่ย ผมตามหาคุณแทบแย่แน่
อ๋อ เมื่อกี้ฉันไปเดินเล่นตามแถวนั้นมาน่ะ คุณมีอะไรหรอ
เอ๊ะว่าแต่คุณอันนาจะไปไหนหรอ เห็นลุกลี้ลุกลนแปลกๆครับ
เออฉันจะรีบไปเรียนน่ะ ฉันขอไปเรียนก่อนนะ วันนี้ฉันไม่มีเวลาคุยกับคุณหรอก
ได้ครับ ตอนเย็นเจอกันนะ
เออเออ จะถามอะไรนะกันขนาด รีบไปดีกว่า ว่าแต่ผู้ชายคนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันจะหาวิธีแย่งจากแกให้ได้เลยนางอันนา <laughs> เฮ้ยรีบเข้าเรียนดีกว่า สายหมดแล้วเนี่ยอีผู้ชายคนนั้นมันนำฉันพูดอะไรไม่รู้อีก เฮ้ยรีบเข้าห้องดีกว่า ให้อาจารย์เข้าห้องแล้วแหละป่านนี้ รีบเข้าห้องเรียนดีกว่าสายแล้วเนี่ย แต่จะว่าไป ปลอมตัวเป็นนางอันนาตัวปลอมเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันนะ ไม่มีใครจับผิดฉันได้หรอกว่าฉันคือนางผักบุ้งค่ะ
เอานักเรียนครับ จดบนกระดาษเลยครับ เดี๋ยววันนี้ครูให้นักเรียนแปลภาษาจีนเป็นภาษาไทยนะ ลองแปลกันดูซิ
<laughs> รอบนี้ก็ไม่มีใครจับผิดฉันได้แล้วล่ะ ว่าฉันคือนางผักบุ้ง แต่ ตอนนี้ฉันอยู่ในร่างอันนาตัวปลอม คงไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันคือนางผักบุ้ง <laughs> ฮ่า
โอ้ยแกจะพาฉันไปไหนเนี่ย
นี่บัวฉันมีเรื่องจะคุยกับแกหน่อยอ่ะ มากับฉันหน่อยนะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันตรงนี้แล้วกันนะ
อืมได้ได้ว่าแต่แกมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
นี่แกจำฉันได้ปะ
ฉันจำแกไม่ได้หรอกใครกันล่ะจะไปจำได้แกคือนางอันนาใช่ไหม
ฉันผักบุ้งนะ
เอ๊ะนี่เธอเหรอผักบุ้งและทำไมเธอถึงปลอมตัวเป็นอันนาแบบนี้ล่ะ
อ๋อ เธอจำวันนั้นไม่ได้หรอ แต่วันที่ฉันบอกว่าจะไปศัลยกรรมเป็นนางอันนาน่ะ
อ๋อจำได้จำได้แหม ศัลยกรรมรอบนี้ฉันดูเหมือนนางอันนาตัวจริงมากๆเลยนะ แกศัลยกรรมแบบได้เหมือนมากๆรับรองนะรอบนี้ไม่มีใครจับผิดแกแน่นอนว่าแกคือนางผักบุ้งค่ะ
ใช่ ตอนนี้น่ะ ฉันจะแย่งทุกอย่างจาก นางอันนาตัวจริงมาให้ได้ นางอันนาตัวจริง ตอนนี้คงอยู่ที่นู่นอย่างไม่สงบสุขแล้วล่ะ
สมน้ำหน้ามัน สมควรแล้วล่ะที่มันต้องเจอแบบนั้นน่ะคนอย่างมันต้องไม่มีทางได้ดีหรอก
ว่าแต่แกฉันปลอมตัวเป็นนางอนนาแบบนี้ สิ่งที่อนนามันแปลกไปก็คือฉันพูดภาษาใต้ไม่เป็น
โอ้ใช่ใช่ใช่นางอนนาตัวจริงอ่ะมันพูดภาษาใต้ได้เป็นคนใต้ แล้วเธอน่ะปลอมตัวเป็นอนนาแล้วพูดภาษาใต้ไม่เป็นรับรองเธอแฟนเธอนะ แตกชัวร์
เฮ้ยแกเราจะทำยังไงดีอ่ะฉันจะทำยังไงดีอ่ะฉันอุตส่าห์ไปศัลยกรรมมาแต่ฉันพูดภาษาใต้ไม่เป็นเลย
ฉันมีทางช่วยอยู่เวลาคนใต้มาทักแกให้พูดภาษาใต้แกบอกว่าขอพูดภาษากลางได้ไหมอ่ะฉันไม่อยากพูดภาษาใต้
ได้แผนดีมากเลยนะนี่แหละสมจะเป็นเพื่อนฉันเยี่ยมมากเลยความคิด นี่ก็หลายวันแล้วนะเนี่ยที่ฉันถูกจับมาอยู่ที่นี่นะ ฉันต้องหาทางกลับบ้านให้ได้เอ๊ะตรงนั้นมันมีถนนด้วยนี่ ตรงนั้นมันมีทางด้วยแน่นอนตรงนี้น่าจะเป็นทางออกนะ นี่มันมีทางลงภูเขาแน่นอนอ่ะนั่นแหละมันมีถนนตรงนั้นน่าจะพอหาทางกลับบ้านได้อยู่ วันนี้แหละฉันจะหาทางกลับบ้านให้ได้ หน่อย ฉันว่าละ ที่ฉันโดนจับตัวมาก็เพราะนางผักบุ้งแน่นอนวันนั้นนะฉันรู้นิสัยของมันมันขี้ฉาฉันแน่นอน ว่าที่ฉันได้เป็น ไปประกวดเปียโนมันก็เลยฉาฉันละสินะ ที่ฉันต้องโดนจับตัวมาแบบนี้แล้วป่านนี้นางผักบุ้งมันเคยก็เสวยสุขโดยการศัลยกรรมเป็นฉันละสินะหน่อยอย่างนี้ฉันต้องไปจัดการซะแล้ว ฉันจะไป ในวันนี้แหละ นางผักบุ้งแก กล้ามากที่จะมาเล่นกับฉันนั่นหรอ เดี๋ยววันหันเล่นเปียโนนะฉันจะไปแฉแกถึงหาเลย เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉันวันนี้แหละฉันจะเอาจริงนางผักบุ้งแกนะแก อย่างนี้ฉันต้องไปจัดการคนชั่วซะหน่อยแล้วน้อยบังอาจจับฉันและยังไปศัลยกรรมเป็นฉันอีกเดี๋ยวคอยดูวันประกวดเปียโนฉันจะไปแฉมันกลางฮานฉันรีบหาทางกลับบ้านไปจัดการมันก่อนดีกว่านี่ไงทางนี้มันมีทางอยู่นี่ไงเป็นทาง น่าจะพอหาทางกลับบ้านได้อยู่นะ แล้วก็จะมีทางนั้นอีกน่าจะเป็นทางกลับบ้านได้นะเนี่ยน่ะ เดี๋ยววิ่งลงไปดีกว่าวิ่งลงไปจากเขาเนาะ ภูเขาสูงเหมือนกันนะเนี่ย ลงทางนี้ลงไม่ได้เดี๋ยว ตกขึ้นมาตายเลยอ่ะ เดี๋ยวรีบลงดีกว่า ไม่มีใครเลยอ่ะแถวนี้รถก็ไม่มีอ่ะถ้ารถมีนะฉันขับรถกลับบ้านได้เลยนะเนี่ย มันพอจะมีผู้คนให้เราขอความช่วยเหลือได้หรือไม่นะมาถึงถนนละ เอ๊ะฉันจะไปทางไหนเนี่ยบ้านฉันไปทางไหนวะทางนี้หรือทางนี้วะ ฉันไปทางไหนกันแน่เนี่ย ฉันจะไปทางไหนดีทางนี้ หรือทางนี้ดี ทางนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนเฮ้ยตรงนั้นมีสะพานแดงด้วยนี่ เฮ้ยสะพานแดงมันเชื่อมต่อไปที่ตรงนั้นนั่นน่ะ บนในภูเขาว่า น่าจะเป็นทางสายทางกลับบ้านแน่นอน อ่ะเดี๋ยวฉันจะ ลองวิ่งไปที่สะพานแดงนั้นดีกว่า
นี่ครึ่งวันแล้วยังตามหาเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่เจออีก ขอให้เจอทีเถิด
เดินมาครึ่งทางแล้วไม่มีรถให้ขอความช่วยเหลือเลยเอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะเอ๊ะนั่นมันรถตำรวจนี่โหดีใจจังฉันไปขอความช่วยเหลือดีกว่าวิ่งไปขอความช่วยเหลือดีกว่าเข็ดขาหมดแล้วตอนนี้
เอ๊ะนั่นเด็กที่ไหนน่ะ
คุณตำรวจคะช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ
อ้าวนี่หนูมาอยู่ที่นี่คนเดียวได้ไงแล้วแม่หนูไปไหน
อ๋อพอดีว่าหนูโดนลักพาตัวมานะคะหนูอยู่ที่นี่ประมาณ3 วันเลยว่าแต่นี่คุณตำรวจมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
อ๋อมีคนมาแจ้งความผู้คนที่สูญหายน่ะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอันนาหายไปเขาเลยก็เลยมาแจ้ง
ผู้หญิงที่ชื่อว่าอนนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับหนูรู้จักไหม
ผู้หญิงที่ชื่อว่านานั่นก็คือหนูค่ะ
เอ๊ะนี่หนูเหรอ
ใช่ค่ะหนูชื่อนาเองค่ะ
ไปก็อย่างนั้นกลับบ้านกับตำรวจละกันนะเพราะว่าแม่ของคุณน่ะเป็นห่วงคุณมากเลยนะให้ตำรวจมาตามหา
ค่ะให้เรารีบกลับกันเถอะนะ คุณตำรวจคะ
ครับ
อ๋อพอดีว่าคุณตำรวจจอด ที่บ้านเช่าให้หนูหน่อยได้ไหมคะตอนถึงเมืองค่ะ
อ้าวทำไมล่ะไม่ไปหาแม่หนูก่อนหรอ
เดี๋ยวหนูค่อยไป ไหนๆปลอมตัวเป็นนางนาอะเดี๋ยวฉันมาหาแม่ของมันสักวันดีกว่าเดี๋ยวไม่ให้มันสงสัยว่านางอนาตัวจริงไป เอาอันนากลับมาแล้วเหรอลูกแม่เป็นห่วงตามหาหนูแทบแย่แน่หนูไปไหนมา เอ๊ะทำไมหนูอันนาไม่ตอบล่ะไม่เล่นเลยเหรอแย่แล้วสิฉันพูดภาษาใต้ไม่เป็นด้วยทำไงดีล่ะ บอกไปก่อนแล้วกันว่า ไม่อยากพูดภาษาใต้ เอาใส่ไม่ตอบตอบแม่ก่อนตีอันนาตอบเร็วๆหนูขอตอบเป็นภาษากลางนะคะหนูไม่อยากพูดภาษาใต้อะค่ะเอ๊ะทำไมลูกพูดภาษาใต้ไม่อยากพูดเลยหรอภาษาใต้เราเป็นคนใต้ไม่อะค่ะหนูไม่ชอบพูดใต้แล้วค่ะหนูอยากพูดกลางเพราะหนูถนัด ก็ได้ว่าแต่
ลูกตอบแม่หน่อยเร็วอ๋อพอดีว่าหนูอ่ะซ้อมเปียโนซะหนักเลยไม่ได้กลับบ้านมา ก็เลยค้างที่นู่นอ่ะเพราะซ้อมหนักมากช่วงนี้อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะแม่ไม่มีอะไรจะบอกนะ ถ้าลูกอยากเล่นเปียโนลูกก็เล่นเลยไม่สนับสนุนให้แม่อนุญาตแล้วเพราะแม่เข้าใจหนูแล้วล่ะว่าหนูชอบเล่นเปียโน เล่นไปเลยนะแม่ไม่ว่าอะไรแล้วต่อจากนี้
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่อยากให้ลูกมีความสุขเนี่ยอะไรที่ลูกทำและมีความสุขลูกก็ทำไปเลยนะแม่จะไม่ขัดขวางลูกอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะแม่หนูจะทำตามความฝันให้ดีที่สุดเลย
<laughs> ตามเพลงเอ๊ะทำไมอันนาคนนี้รู้สึกแปลกๆทำไมพูดภาษาใต้ไม่ได้จริงๆอันนาก็ต้องพูดภาษาใต้ตลอดนี่กับเราอ่ะ เอ๊ะมันแปลกๆแล้วสิฉันต้องรู้ให้ได้ว่านางอันนาคนนี้มันคือใครกันแน่ทำไมถึงพูดภาษาใต้ไม่ได้ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าแกเป็นใคร